ฮู้เนาะอาจารย์เนาะ
ลำ
เออ
มื้อนี้สิสอบถามลำไอ้ทางลาวนะครับ คันว่าทางใต้นี่สิตรงกันกับอุบล
เอา ใต้สิเป็นใต้ย่านอุบลเนาะ
ครับ
ย่านอุบลเนี่ยมันสิมีมันเป็นภาคทางนั้นเป็นแขวงจำปาสักทางนี้เป็นจังหวัดเขาเอิ้นนะ
ครับ
แขวงจำปาสักมันสิมีลำมัน ลำสีพันดอนแล้วก็แม่นลำโสม
รับสมหลักๆเลยเนาะครับ
หลักๆหลักๆเลยมันสิมีสองนี่
ครับ ครับ
แต่เขาสิจ้างกันไป ออกงานแท้ๆแม่นลำสีพันดอนหันออกงานคือเอิ้นลำพญาใส่กันนะหายกันด่ากันนะแพ้ชนะนะ
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นมาน่ะย่านสาละวันนี่แม่นลำสาละวัน
ครับ
ตรงกับ อำนาจเจริญนี่ทางนี้ทางโซนย่านใต้ของอุบลน่ะมันสิติด อะหยัง ปากแซงอะนะ
แถวหน้าตาล
แถวนาตาลอันนี้แม่นลำสาละวัน
ลำสารวันแถวนี้
สาละวันนี่เขาเอิ้นลาวอิหยังครับ คันเปรียบเทียบกับคันแม่นไอ้สีพันดอนก็ว่าลาวใต้
ลาว
ก็มันยังออกอยู่โซนใต้อยู่
อยู่โซนใต้
โอ้ก็ยังเป็นใต้อยู่
แม่นเป็นใต้
บ่ต่างหยังคือศรีสะเกษสุรินทร์มันก็อยู่เขาเอิ้นว่าโซนใต้บ่เขาเอิ้นจังซี่
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้
ครับ
โซนใต้อยู่บัดนี้ขึ้นมาภาคกลางมันสิกลางเนาะนับ
เอา ใต้ว่าหั้นเป็นหยังเกาะ สาละวันเนาะครับ
สาละวันสาละวันบ่เฉพาะลำเนาะ
ครับครับ
มันสิมีสาละวันกับจำปาสัก
ครับ
ลำสาละวันก็สิแม่นแขวงสาละวันลำสาละวัน
ครับ
จำปาสักมันสิมีลำสิพันดอนแล้วก็ลำโสม
อ๋อ ครับ
ขึ้นมายานภาค ตรงกระมุกเลย สะหวันนะเขต
ครับ
มันสิมีลำสี่จังหวะพุ่นใด
ครับครับ
มันสิมีนะลำผู้ไทย
ผู้ไท
แล้วก็ คอนสวรรค์
คอนสวรรค์
ตังหวาย
ตังหวาย ลำบ้านซอก
แล้วก็ ลำมันซอก
อ๋อ
อันลำสี่จังหวะ
ครับ
ลำมันซอกกับลำคอนสวรรค์นี่คันบ่แม่นภาคพื้นแท้ๆจำแนกบ่ได้ดอก
อ๋อ
เพราะแต่นี่ข้อยยังบ่เข้าใจเรื่องนี้จำแนกบ่ได้ตามที่หมู่เว้า
มันคล้ายกันติครับ
คล้ายกันตั้งแต่มันสิมีลูกเยิน
ครับ แต่ว่าผมฟังเทียบใส่กันแล้วนี่ ไอ้ คอนสวรรค์นี่สิยืนกว่า บ้านซอกแม่นบ่หรือจั่งใด
หรือว่าเขาว่าประมาณนั้นต้องมีตัวหนึ่งยื่นก่อน
ครับ
มันสองอันนี่มันต่างความยื่นกันซื่อๆนะ
ครับ แต่ว่าก็คล้ายๆกันแทบสิแยกบ่ออกเลย
โอ้ยังบ่ฮู้
โอ้
ประมาณแต่
จักอันใดบ้านซอกจักอันใดคอนสวรรค์นี่ครับ
ข้อยยังบ่ฮู้เลยตัวนี้
ขนาดเป็นคนลาวคักๆเนาะครับ
เขาน่ายังข้อยยังบ่ฮู้เพราะว่ามันต้องเป็นภาค
นี่แหละเพราะว่าผมขออนุญาตเว้าเด้ ไอ้ ไทยนี่มันเถียงกันซั้นเดะ อันนี้จั่งซั้นหาลูกมาข่มขู่กันนะ หาลูกมาเปรียบเทียบใส่กัน
เออ
ผมหมายว่าแคนนี่คันสิมาฟังแต่เดี่ยวแคนนี่ ครับ ฟังแต่ลายแคนนี่ผมว่าฟังยาก
ฟังยาก
บอกบ่ถูกดอกว่านี่คือคอนสวรรค์นี่คือ
บอกบ่ถูก
ลำบ้านซอก
บันซอก
แต่ว่าต้องฟังหมอลำผมว่า
ถือว่า แต่ต้องฟังหมอลำแล้วก็ต้องแคนถ้าเป็นภาคพื้นบ่ได้มันต้องมีแตกต่างอยู่แหละจักเล็กจักน้อย
ครับ
แต่ว่าคันคนเฮาหูฟังแบบฟังมันเพลินไปน่ะบ่ฮู้ดอก สำหรับผมความคิดผมเพราะว่า ผมก็บ่ได้ลงลึกถึงตัวนั้นนะ
ครับ
คิดมักอยู่แต่บ่ฮู้จุดแท้ๆ เฉพาะสะหวันนะเขตลำสี่จังหวะพุ่นใด
มีสี่อย่างเนาะครับ
สี่อย่าง
บัดนี้
ย่านขึ้นมาทางนครพนม คำม่วนเนาะตรงๆกันน่ะที่เว้าตั้งนั้น
ครับ ครับ
แม่นลำมหาไช
นั่นล่ะอยู่พุ่น
อ๋อ
โอ้บุญแวนฮะ
ครับ
อันว่าฟ้าจะฮ้องหวน ดังมาสีนวลเอ้ย
ครับ โอ้คันมา ตรงกับ นครพนมติครับ
แม่นมันเป็นลำมหาไช
อ๋อ
มันมีเมืองมหาไชอยู่
เขาเอิ้นลาวอิหยังครับไอ้ที่ว่าตรงกับ
มันก็เป็นลาวยังอยู่ครึ่งๆกลางอยู่อีก
ลาวกลาง
แม่นมันขึ้นมาทางกลางขึ้นมา
อ๋อครับ
ภาคพื้นของจำปาสักมันกลาง
ครับ
ก็ไล่ขึ้นมาซั่น
ครับ
บัดนี้มันสิมีลำมันสิมีอย่างเดียวแหละลำมหาไชแต่ฟังหยังก็ม่วนน่ะประเภทลำพื้นบ้านนี่
ครับ ครับ
เฮาไปอยู่ไสก็
ครับ
ขึ้นฮอด
ครับ
บัดนี้เฮาได้ยานขึ้นมาเนาะ
ครับ
บริคำไชมันก็ตรงๆกับ
รัตนวาปี
บึงกาฬ บึงกาฬ
มันตรงบึงกาฬ
สิกวมทั้งบึงกาฬกวมทั้ง หนองคายมัน
ครับ
สิสนตรงกันอยู่แต่ว่าสิกวมบึงกาฬหลายก่อน กวมบึงกาฬส่วนหนึ่งมันกวมฮอดนครพนมพุ่นนะแถว
ทางอำเภอบ้านแพง
อำเภอบ้านแพงตรงพุ่น
สิเป็นลำอิหยัง
ตรงพุ่น
มันสิเป็น
เนาะครับบัดนี้
ขับเหมย
เป็นขับบ่บัดนี้
ลำเหมยไทเหมยเขาเอิ้น
นั่นล่ะไทเมย
อ๋อ
เผ่าหนึ่งอีก
บัดนี้เขาสิเอิ้นขับแม่นบ่บัดนี้ครับ
มัน
ครับ
แม่น
ลำเมยคือกัน
คันขึ้นฮอดพี่เอิ้นขับเหมยเบิด
ครับ
มันคัน ขึ้นมาฮอด เวียงจันทน์เนาะ
ครับ
เวียงจันทน์เขาเอิ้นมันมีสำเนียงหมวดไทโทงอันนี้แต่ว่าคันเว้าผิดเนาะคันว่าบ่ถูก
ครับ
ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ครับ
แต่ว่าน่าจะแม่นแหละเขาเอิ้นว่าไททงเขาเจ้าขับงืม
ครับ
ริมงืมหิมน้ำงืมหมายว่าคือ
ครับ
น้ำเงิมอยู่หั่น
น้ำมูลนี่
ครับ
ขับมูลน่ะนะว่าซั่นซะว่าตรงตาซะ
ครับครับครับ ครับ
เฮาเปรียบเทียบคือขับมูลเพราะว่ามันสิมี เผ่าหนึ่งของเขามันสิมีหมวดไทเงิมน่ะเขาเอิ้นว่าเว้าไททงเขาสิเว้าเยิดๆคือกันครับคืออาจารย์เปิดให้ฟังเมื่อกี้นี่อันนี้ขับเงิม ทางเวียงจันทน์เขาก็นิยมกันหลายก็ขับกันเรื่องพญาสู้กันนี่แหละ
ครับ
ด่า กันแบบบ่มีที่อยู่คือกัน
ด้านคนละไทย
อ๋อครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ร่ำหากินนำกันเขาบ่ด่ากันหลาย
ครับ
ข่อยถามเจ้าเจ้าก็ตอบได้เจ้าถามข่อยก็ตอบได้คือแก่กันล่ะบัด
อ๋อก็คือไทยคือกันแหละครับ
แม่นละ
แม่น
สมัยแต่กี้
ห้วย
ว้าย
ไทยลำคู่คือกัน
คือพ่อใหญ่เดซ่าเนี่ยเขาฟังนี่เขาด่ากันดีๆได
ครับ แต่ว่ามีความนี่ที่ผมเคยสอบถาม
ฟัง
ไผนี่ล่ะเพิ่นว่าหมอลำประเทศลาวนี่งึดหมอลำไทยแล้วก็หมอลำไทยนี่งึดหมอลำลาวหม้องว่าลำลาวนี่งึดหมอลำไทยว่า หมอลำทางไทยเจ้าไปท่องเอาจั่งใดกะเดี้ยกลอนลำหั้นนะ
โอ้
เป็นเล่มบักสมุดใหญ่ๆบัดทางไทยนี่ไปงึดลาวว่าหมู่เจ้าไปด้นได้จั่งใดนะ
เออ เออ
ทางลาวเขาเจ้าสิบ่ค่อยท่องจำได้ยินว่าจั่งซี้สิมีแต่
แม่น
เออ
ด้นจำเอานิทานรู้เรื่องราวนิทานแล้วก็ด้นว่ากันไปจั่งซี้
เออแต่นั้นมันก็ความคนเว้าต่อกันดอกว่าอันนั้น
แต่ว่าตามจริงแล้วนี่เป็นจั่งใดครับก็ท่องคือกันบ่ครับ
เอา ลิ้น ให้ ตู้
ไว้กะทองคือกัน
ที่เรียน
ท่องคือกันนะแม่นบ่ครับ
ล่ะเนื้อก้อนซะละ
อ๋อ
เอามากะทอง
ก็สิแล้วแต่คนอีกคือเก่าเนาะแล้วแต่ผู้เก่ง
แล้วแต่คน แล้วแต่ผู้เก่ง
ผู้เก่งก็อาจจะด้น
โอ้ยบ่ต่างหยังคืออาจารย์เนี่ยอาจารย์เป็นหมอแคนเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นอาจารย์ปั๊บ โอ้โหอยู่วันสิไปเนาะ
<chuckles> ครับ
สมว่าจะก็พอเดาๆออกแต่ว่าแค่นั้นยังฮู้ว่ามันเป็นลายเนาะไปปั๊บแล้วงูมาปั๊บไปปั๊บแล้วงูปั๊บบ่อยากก็สิเน้อๆมาสักบาทได้บาทหนึง
อา ครับ
คือเนื้อหาสาระการร้องนี่ถ้าผมว่า มันยากมันก็ยากอยู่เพราะมันสิทองเนาะคันมันได้แหละก็จื้อเลยก็คือกูว่านะ
ครับ
พี่แต่ว่าเพิ่นสูตรเพิ่นก็ยังสูตรได้เลยจ้ะ
ครับ <chuckles> แม่น
แม่นบ่ล่ะ
ๆ ๆครับ
บัดถามว่าไปลำก่อนเก่าบ่ไปลำกันน่ะก่อนเก่าคือเก่าได้
กลอนเก่าคือเก่าแม่นบ่ครับอ๋อ
นั่นเพิ่นก็จื้อของมันจื้อเนาะ
ครับ
มันเป็นจังซั่นบัดนี้เว้าเรื่องลำต่อเนาะ
ครับ
ขึ้นมาหลวงพระบางไม่ขับทุ่มนะ
ครับ
ต้อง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 โอ้พระแก้มไหมไหม
เราอยู่ครับทุ่ม
หอยไตเจ้ากันนะเอ้ย
อ๋อ ครับ หลวงพระบางก็อันเดียวกันแม่นบ่ครับ
หลักๆเขาเป็น อันนี้ครับทุ่มหลวงพระบางนั่นล่ะอันนี้
อ๋อครับๆอันเดียวกันเนาะครับขับทุ้ม
แม่น
อันเดียวกัน
ระนาดเขาเป็นหลัก
เขา
เป็นแว่นแฟนเพิ่นล่ะสิเวินไปไส
ให้เบิ่นมาเด้อเฮิบเข้าไป
ก็ทำนองนี้เนาะ อ๋อ อันนี้ขับ
อันนี้ที่พ่อหู
ทุ้ม ครับ
บัดนี้เขาไปเชียงขวางมีครับเชียงขวางเคยฟังบ่ ติวดิวดินดินโอ้นออันว่านำแบบนี้กับมีพญาเขาก็บอกกันเกิน
อ๋อ
นั่นล่ะ
อันนี้ ขับหยังเกาะครับนี่
ครับเชียงขวาง
เสียงขวาง
ขับเสียงขวางอ๋
ครับพวนน่ะ
ลาวพวน
อ
ลาวพวนน่ะ
อ๋อ ลาวพวนอ๋อ
โอ้
ๆ ๆ
แม่นครับเสียงขวาง
นออันว่าลำแบบนี้เปิ้นเอิ้นว่า
แม่น
ลำพวนปะลำง่ายที่สุดเป็นลำพวนเนี่ยมึงลำคือเว้าเอาเพราะแต่เนื้อเป็น
อ๋อ ครับ
อันนี้ทำที่พ่อหูเด้อาจารย์
ครับ
ทำที่พ่อหูตัวนี้ แต่ว่า คันหากินแต่มีแต่ซุปนี่แหละ ที่เรามาเนี่ยมีแต่ครับเป็นที่เขาหากิน
ครับ ครับ
นอกจากเป็นครับมือครับยังครับบ่ค่อยแบบ
อันคำว่าขับที่เว้าอยู่นี่คือ
มีแต่คนผัก
เป็นลำ
แถว
ครับนี่คันสิเว้าแล้วมันอยู่ยานกลาง
ครับ
ประเทศ อยู่ยานเขาเอิ้นครับเบิด
ก็อยู่ ลาวกลางคือเก่าแม่นบ่ครับอ๋อ
ลาวกลางขึ้นไป
ลาวกลาง
ใต้นี่มีแต่ลำเบิดไอคอนสวรรค์ก็เบิ่นครับคอนสวรรค์
ลาวกลางนี่คือสิอยู่
แม่น
เวียงจันทน์จั่งนี้แม่นบ่
เวียงจันทน์ลงมาแขวงเวียงจันทน์ลงมาเนี่ยนครหลวงเนี่ย
ครับ
ลงมาฮอดสวรรค์
เวียงจันทน์นี่เขาก็เอิ้นว่าลาวกลางคือกันแม่นบ่ครับอ๋อ
ลาวกลาง
ฮอดสะหวันนะเขต
ฮอดสวรรณเขต
อ๋อ
แล้วก็มันสิมี4จังหวัด4อำเภอ4แขวง
ครับ
แล้วมันสิมีอยู่ภาคใต้ลาวของลาวมันมีที่16
อืม
17จังหวัดซื่อๆ
ครับ
16 17แขวงทางนั้นเด้อ
ก็มีอยู่ประมาณนี้ล่ะแม่นบ่ครับ
แม่นมีทำนี่ล่ะแต่ว่า
ครับ
ที่เรามานี่ ข้อยคิดว่าข้อยลำได้เบิดทุกอย่างอยู่แต่ว่า
ลาวเหนือนี่มีบ่ฮึ บ่มีแม่นบ่ครับ
ลาวเหนือคาล่ำบ่เป็นมันติดจีน
มันก็มีแหละเนาะ แล้ว
อ๋อ ลาวเหนือคือ
มันก็สิ
เวียดนามไปพู้นล่ะแม่นบ่ครับ
บ่
บ่ว่าจีน
บ่แม่นบ่ครับ
ติดจีนเลย
ได้
ติดจีนเลยติครับ
ครับ
ชายแดนมันก็ติดเชียงหมอกเชียงใหม่เขาก็ไปมาหาแล้ว
ก่อนลงมาทงไหหิน
อ๋อ
ไล่ลงมาแต่พุ่น
คือที่เว้านี่
ครับ อันนี้เขาเอิ้นลาวเหนือแม่นบ่ครับ
ลาวเหนือแถว
แม่น ติดจีนพุ่นเด้
เอ้า อันแถวเวียดนามนี่เขาเอิ้นลาวหยังครับนี่
มันก็ย่านคือกันเขามันบ่ได้อะไรคือ
มันไล่ชายแดนลงมาคือกัน
ไล่ชายแดนออกมา
อ๋อ
มาฮอดอัน เชียงขวางซำเหนือนี่เขาเกิดเป็นลาวเหนือคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ลาวเหนือซ้ำเหนือ
ผู้สาวเหนือเขาว่า
ครับ
คันอยู่ย่านกลางบริคำไชแต่นครหลวงบริคำไชฮอดคำม่วนสวรรค์ แล้วก็เป็นว่าทางกลางเอิ้น
ครับ
บ่ฮู้ดอกว่าเหนือว่าใต้แต่คนอยู่ปากเซ คนอยู่ปากเซนี่นะคนอยู่ปากเซน่ะลงไปซื้อส้มอยู่เมืองโขงยังว่าซื้อส้มมาแต่ใต้อยู่ว่าซั่น
เออแม่น
เพิ่นอยู่ปากเซบ่ได้ว่าเพิ่นเหนืออีก
ปากเซ่เพิ่นจังว่า
ว่าผมบ่ได้ว่าเพิ่นใต้
เมืองเพิ่นว่าเมืองโขงมันเด้ใต้
ถามว่าไปไสโอ้ยซื้อส้มมาแต่ใต้คนปากเซเว้าบ่ไล่บ่ไล่อยู่ไดเพิ่นอยู่ปากเซ
<laughs>
เอ้ามันจังว่าเพิ่นเอ้า
คนเมืองโขงกับ คนลำคนรอนเด้
เออ
อ๋อ
บ้านข้อยนี่บ่ไล่บ่ไล่นะบ่ลำ
อ๋อ
แบบเดียวบุญอิหยัง
ก็บุญทดิก
บุญตะดิกบุญตะดิก
มันติดกันกับเมืองไอ้
สิได้ พี่มุ่นมันติด โอ้ยมันก็ติดหลายนะนับน่าจะรวยพุ่น
ขอบคุณ อาจารย์ทองดำหลายๆนะครับ ที่ ให้ความรู้มื้อนี้นะครับ แก่กับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคลนครับ แลกมื้อนี้ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับแลกเปลี่ยนวิชาเพิ่นก็มาหัดแคนทางไทยครับ
ครับ ฮัดแก่ แต่ว่าเพิ่นน่ะสิเป็นไว้ดอก
ดึงเพิ่นเข้ากลุ่มแล้ว <laughs> แต่ว่า ศึกษาอยู่นี่บ่กล้าเว้าบ่กล้าปากไปปากมาปานใดเดะ
เพราะว่า บ่
อั่นเรื่อง
ที่ เว้ามานี่
แคนลาวนี่
ถูกนี่ที่เว้ามานี่
ครับ
ถูกนี่ก็สิเกือบ100พุ่นละ
ครับ
ที่เขาเว้านี่
ครับ เพราะว่าต้อง
เพราะว่า บ่ได้เว้ามั่วเว้าจริง
เพราะว่าถามไทยนำกันก็ตอบบ่ชัดเจนปานใดหั้นนะ
เขาเว้าจั่งซี้นี่อันนี้ก็บ่กล้าเว้าดอกอาจารย์บ่กล้าว่ามัน
เพราะว่าต้องถามคนในพื้นที่อีหลี
ของอยู่ฝั่งนี่มันก็มีผู้ไทยคือกันบ่กล้าว่ามันมาจากจุดใด
ครับ
ก็อาจารย์สามารถเด้อก็เอาแท้ๆก็มาแต่พุ่นแล้วเบิดพุ่นว่า คือเฮ็ดเสียงนกเสียงนกสะกิดจอกก็สะกิดใจ
เฮ็ดจังได๋ก็มาแต่พุ่น
ก็ฟังก็ว่าฟังมาแต่พุ่นแหล้วเอาสังวาสมาแต่พุ่น
เสียงนกสะกิดใจก็
จั่งเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่านี่ มันเป็นของไอ้คอนสวรรค์บ่ครับ หรือ
คอนสวรรค์น่ะ
เนาะ เพราะผู้ไทยนี่สิมีผู้เอาไปเฮ้ย
บ่มี
บ่มีเฮ้ยอย่าเดะเนาะแม่นบ่ครับ
บ่ อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนแก้มพะนางอ่อนอ่อนยามไม่ร้อนไม่มายาม อย่าเล่นตัวละเด้อน้อง เฮ้ยมันก็ซอยได้บัดนี้
มันสิ
ครับ
มีเสียงหอนขึ้น
เพราะว่า
คือเหนือนี่น่ะ
ไทยนี่เอาเฮ้ยอย่าไปใส่กับผู้ไทยนี่ เพราะว่าบ่แม่น
บ้านมันบ่ถึงแล้วผู้ไทยบ่ได้มีเฮือยาใด
แม่น เพราะว่ามีเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่านี่
แต่ว่าบางครั้งบ่ก็เห็นอยู่ก็จังว่าบางเทื่อเขาบ่ฮู้
แม่นครับ
อันนี้คันบ่ว่าพื้นนี่เฮือยาบ่ได้มีได้เฮือยามีแต่เขาเสียแบบหนึ่งสิ่งคอนสวรรค์
แม่นครับ แม่น อันนี้แหละ อันผมถามว่าคอนสวรรค์นี่ก็เบิ่งเด้อไอ้ที่ผมแยกบ่ออกเลยนี่ แยกยากฟังยากเลย หนึ่งคอนสวรรค์ สองลำบ้านซอก สามลำพญานี่ล่ะ
ลำพญา
สามตัวนี่สิฟัง ผมนี่สิพยายามฟังเบิ่งอยู่มันน่ะ คันใส่ดนตรีนี่แยกออกอยู่คันเขาเอาไปประยุกต์น่ะ
เออแม่น
ว่าอันนี้เป็นลำพญาสิง
เพราะว่าเราสิรู้จัก
อันนี้แม่นแต่ว่าคันว่าใส่แคนกับกลองหรือว่าใส่แคนกับหมอลำนี่
เออ
จั่งว่าอยากหาจุดใดซั้นเดะว่าไปอธิบายให้เขาฟังว่า อันนี้เป็นลำบ้านซอกอันนี้เป็นลำพญาอันนี้เป็นลำ
โอ้ตัวนี้เนาะมัน
คอนสวรรค์ซั้นเดะ บัดนี้ถามครูบาอาจารย์หลายๆเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกผมว่าก็คือกันล่ะกับลำไอ้ กาฬสินธุ์สารคามจั่ง
กาฬสินธุ์
บ่
ซี้นะ
สารคาม
กาฬสินธุ์สารคามเนี่ยสำหรับ ผมว่าผมฟังแยกออกอยู่นะ
อุบล
เพราะหยัง เพราะเข้าใจว่า คันเพิ่นลำได้บ่ฟังแคนได้
ครับ
ฟังเพิ่นลำนี่รู้จัก
มันก็แยกกันง่ายอยู่แม่นบ่
แยกง่ายคันฟังลำแต่ว่าเป่าแคนนี่ยังบ่รู้ว่า
บ่ปันลำนี่อยู่ไทยแยกง่ายหมายถึงว่าลำขอนแก่น ลำสารคามลำกาฬสินธุ์
บ่สารคามกาฬสินธุ์น่ะหรือลำแบบที่อาจารย์ว่า
ลำอุบล
อันนี้
บ้านคันเปรียบเทียบ ของที่ คู่ที่เรียว่านี่ขนาดอาจารย์ฟังเนี่ยอาจารย์ว่ามันคล้ายกันที่สุดสามอย่าง
มันคือกันเลยคันใส่ดนตรีเข้าไปนี่มันสิแยกออกเพราะว่าตันตาดีเด่นคันขยามเข้าไปอั่นประยุกต์เนาะสันลาเดเดนเดเดนดันเดนเดเดเดนเดอันนี้คอนสวรรค์
จังรู้
คันเดินเดินน่ะดีเดินเดินดีเดินน่ะดีอันพญาสิงห์
เออ
แต่ว่าบ่คันได้เห็นเขาเอาลำบ้านซอกไปใส่ดนตรีนั่นนะบาดคันไปเบิ่งของลาวไปเบิ่งคลิปวิดีโอนะบาดนี้มันสิเป็นของโบราณเนาะเอาแคน
แม่น
ที่ว่ามีแต่เสียงนี่
อะโอ้จะเคยได้ยินอันนั้นบ่น้อ
ก็เลย
ที่เราลำ
แยกบ่ออกซั้นเดะจักอันใดเป็นอันใดแต่ว่าแยกง่ายมันสีพันดอน
แม่น
บ่คือหมู่
มันบ่คือหมู่
ย่องๆๆไป
ครับ
โนราบ่เนี่ยข้อยสิลองให้เบิ่งหมอลำโนราเนี่ยโนรา